พาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่ประเทศจีนนะครับไปดูสะพานกระจกที่ทั้งใหญ่และยาวที่สุดในโลกที่อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยแต่ว่าก่อนจะเปิดให้ได้เข้าชมกันก็ต้องมีการทดสอบกันหน่อยแต่ว่าการทดสอบที่สะพานกระจกแห่งนี้ไม่ธรรมดาครับ อาสาสมัครผู้กล้าหาญและทีมงานของบริษัทจางเจียเจี้ยแกรนด์แคนยอนจำนวน 20 คนได้ร่วมกันทดสอบความปลอดภัยของสะพานกระจกที่ใหญ่ที่สุดในโลกความยาว 430 เมตรเหนือจางเจียเจี้ยแกรนด์แคนยอนในอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานของประเทศจีนถึง 300 เมตรครับด้วยการใช้ค้อนปอนทุบลงไปบนสะพานเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาครับและนอกจากใช้ค้อนปอนทุบแล้วยังมีการใช้รถยนต์น้ำหนัก 15 ตันแล่นไปมาอย่างที่เห็นอีกด้วยนะครับ ปรากฏนะครับว่าไม่มีอาสาสมัครคนไหนที่สามารถทุบสะพานกระจกให้แตกได้ส่วนใหญ่ก็ทำได้แค่เกิดเศษกระจกชิ้นเล็กๆเท่านั้นและอาสาสมัครเหล่านี้ยังใจกล้าเดินบนแผ่นกระจกที่ถูกทุบอีกด้วยครับ สำหรับสะพานแห่งนี้ครับใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 250 ล้านหยวนหรือว่าราวๆ 1,300 ล้านบาทโดยเริ่มสร้างมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วและคาดว่าน่าจะเปิดให้คนทั่วไปเข้าชมได้ในเดือนหน้าครับ